แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ เนี่ยเพื่อนสาว
ซื้อทะเบียนรถบ่ออก
ไปเอามาไปกันเลย นี่ค่ะ เราจอดรถอยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็จะทางขึ้นไป ระหว่างขึ้นไปนะคะ ก็จะมีร้านค้า ขายของที่ระลึก ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อ มาถึงก็ต้องไปจุดลงทะเบียนกันพี่น้อง ระหว่างทางก็จะมีเจ้าหน้าที่แนะนำนะคะเพิ่นก็จะบอกว่าเตรียมบัตรประชาชนนะคะ เพื่อไปลงทะเบียน ก็สิไปเขียนชื่อนามสกุล แล้วก็สแกนอุณหภูมิแหละพี่น้อง อันนี้ระหว่างทางนะคะ คนเยอะ ณ จุดคัดกรองนะคะ เข้าแถวค่ะ ได้คิวแล้วก็เข้าไปนะคะ ไปลงทะเบียนด้านนู้นนะ นี่ไง มันต่อกันก็ต้อง61 62 63ไหม
เอาฉัน59อยู่คนเดียว
ฮะ นางงามได้59เห็นไหมคะ
เบอร์โทรศัพท์เขาเลย1661
เนี่ย
กลับก็จะซื้อทะเบียนรถ61
บรรยากาศจ้า ทางเข้านะคะพี่น้อง นี่ร้านค้าเด้ มาถึงเพื่อนบอกว่าให้ถอดรองเท้าแล้วพี่น้อง สองข้างทางก็จะมีที่ให้วางรองเท้านะคะ เดี๋ยวเราไปจอดข้างในกัน หาที่จอดรองเท้ากันก่อนนะ เออ ไปใกล้ๆ เพื่อนสาว เออ คนหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย เลือกได้ไป เอาตรงนี้แหละ เอาเด้ บ่ยอมเด้ เพื่อนสาว เอาตรงนี้เลยว่าซั่น นี่ ตรงนี้เลย เป็นหลักฐาน
เชิญให้ นะครับของครอบครัว
ก็ไหว้ขอพร
มา
จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยครับ
ทำอาหารฝรั่งให้เรากินนะครับ ผมก็ลองมาชิมดูนะครับอาหารฝรั่งนะครับ
ซื้อของไป
นี่จากกองอำนวยการ ตามที่เราเพิ่นมีเตรียมมาให้แล้วนี่ก็คือราคาชัดเจนมากเลย นี่จ้ะ
เอาแบบใดหนิย่าย
เอาดอก
เกอร์
ได้มาแล
พร้อมกั้บคริสเตียก็มีลูก
วจ่อยเอาพานเพื่อนสาวเอาพานเอาหันหน้าเพื่อนมาสีแดง
ลูกที ก็ไม่
ส่วนพี่ผู้เอา คำหมาก
นี่
คนเยอะมากเลยเดี๋ยว
มันมีเสียงไม่มีเสียงใช่ไหม
จะไปถ่ายให้ดูนะ
นะครับก็ขอเชิญนะครับคุณแม่รับประทานอาหารก่อนนะครับลงทานก็แจกฟรีนะครับแจกฟรี
ถอดรองเท้าก่อนจ้า
ครับยังเหลืออีกเยอะนะครับ
สองสามสาวซิวาโกปะ
เดี๋ยวเรามาอีกนะครับ
ไปกันเลยเดี๋ยวก็จะผ่านจุดคัดกรองนะคะ นี่จ้ะ
เอาผู้สึกตัวเร็วให้เราอีกรอบเลยนะครับไม่พอ
เราก็จะมีบัตรคิวหย่อนลงไปในกล่องนะ
เอา
บัตรคิวหนูไปไหนลูก
โอ้ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วนะครับ
หาไม่เจอก็ไม่ต้องเอาก็ได้
นะครับ ลงทานที่เรา
มานะมานะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ผู้สุดท้ายเลย ย่อไล่
บรรยากาศนะพี่น้อง
เอาผู้สูงวัยมาก่อนนะครับคนท้องมาเลยครับมาด้านหน้าเลยนะครับไม่ต้องรอแถวนะครับคนท้องคนชรานะครับ
ด้วยแรงศรัทธาเนาะ คนก็จะเยอะ
เอานิดหน่อยครับเครื่องปรุงยังเหลือเยอะนะครับเราไม่ได้เราไม่แจกน้ำกันนะครับท่านไหนที่มาไม่ทันนะครับ โอ้ยเอามาครับมาตักคนละมือเลยนะครับโอ้ยครับสาธุสาธุครับก็ขอให้ทุกคน วันนี้ พ่อคุณวิโตก็ได้ทำงานลงทานแล้วได้ทุกคนนะครับมาแล้วได้ทุกคนนะครับไม่ต้องห่วง
อยากให้เห็นนะพี่น้อง เห็นไหมจ๊ะเขาจะเข้าไปในเกาะนะเนี่ยอันนี้คือน้ำล้อมรอบนะคะ
ไม่พอเราก็เอาเหรียญของเรานะครับไปทำบุญต่อนะครับ
เห็นไหม คุณน่ะ
เอาแจกน้ำเลยนะครับท่านไหนที่ ไม่ได้นะครับโอ้ขอโทษนะครับขายดีจริงๆนะครับภายในพริบตานะครับ ขอให้ได้โชคลาภทุกท่านนะครับ น้ำไปเลยนะครับ
นี่จ้ะเข้ามาก็จะเป็นปลา คุณนะมึง สูงบักคักพี่น้องคุณนะ สุดลูกหูลูกตา เขียวเป็นปลา ฝั่งนี้จะเป็นคนเข้าไปไหว้ด้วยค่ะฝั่งทางพุ่นก็คือเพิ่นกลับแล้ว เข้ามาคนละโลกเลยซุ่มเย็นซุ่มเย็น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาคาธิบดี
นี่ละจ้ะ
ศรีสุโธ
เขาก็จะเข้ามา
วิสุทธิเทวา
เรียนมา นี่ก็จะเป็นร้าน
ปัทุมานาคี
ก็สิมีคนพาทำนะคะ
วิสุทธิเทวี ปูเชมิ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปัทุมานาคี วิสุทธิเท ขอให้ร่ำให้รวย การงานหน้าที่ก็ขอให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศ ด้วยบุญบารมีพ่อปู่แม่ย่า ขอให้บ้านเรือนของลูกของหลานจงมีแต่ความสุขความเจริญเข้าสู่เคหสถาน ขอให้ลูกหลานจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้พ่อปู่ศรีโธแม่ย่าปทุมมาจงแผ่เมตตาให้กับลูกหลานที่ได้มาขอพรวันนี้ จงได้ประสบความสำเร็จทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญทำมาค้าขายสิ่งใดให้ร่ำให้รวย ท่านใดรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปที่ยังไม่รวยก็ขอให้รวยให้รวย ด้วยบุญบารมีพ่อปู่แม่ย่าปกปักรักษาขอให้คุณท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนที่ได้มากราบไหว้ปู่ย่าขอพรประการไหน
ถวายเสร็จแล้วนะครับเข้าสู่จุดที่สองนะครับอยู่ด้านในนะครับ เดินตรงตามสะพานไม้เข้าไปต้นมะเดื่อใหญ่ใหญ่นะครับ
จงได้ประสบความสำเร็จในการกราบไหว้ขอพรด้วยเถิดสาธุสาธุ
เราจะไปตามนะ
บุญคุณพ่อปู่แม่ย่าปกปักรักษาครับสาธุด้วยนะครับ
อันนี้คือตรงไหว้วางพานนะพี่น้องนะ จะไปจุดที่สองแต่ว่าจะพาพี่น้องไปเลาะเบิ่ง องค์ปู่องค์ย่านะคะ นี่นะจ๊ะ องค์ปู่องค์ย่า
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเข้าสู่เคหสถานบ้านเรือนของลูกของหลานด้วยบุญบารมีพ่อปู่แม่ย่า
นี่คือพิธีไหว้ ขอ ทานกลับบ้านพี่น้อง
จงประทานดอกไม้พวงมาลัยบายสีให้กับลูกหลานที่จะได้ลากลับบ้านกราบไหว้เป็นสิริมงคลแก่ลูกแก่หลานด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุเสสังมังคลายาจามิ ได้แล้วนะครับผมลาให้เลยเด้อนะครับยกกลับได้นะครับผมลาให้เลยเด้อ
เอามาว่างเลยสิครับยกออกมาว่างเลยสิเด้อปัจจัยเอามาใส่นี่ให้ ใส่ตู้หยอดลงตู้เลย
นี่องค์ปัจจัยนะคะ เป็นตู้เซฟเลยพี่น้อง
เดินรอบๆแล้วก็มายกเอาเด้อนั่นว่างไปตัวขาวข้างหลัง ครับสอดลงในตู้
ดูรอบๆ
พี่น้องนะครับรอบใหม่นะครับก็ขยับเข้ามาด้านในก่อนเด้อนะครับขยับเข้ามาด้านในก่อนนะครับอย่าเพิ่งยืนตรงนั้นนะครับ
ไปเราไปจุดที่สองกันต้นมะเดื่อใหญ่วัดไซพี่น้อง ป้าดต้นไม้ ใหญ่มากเป็นต้นไม้โบราณนะพี่น้อง
อันนี้ต้นอะไร
ไม่รู้เพื่อน <laughs> ที่การทำกันว่าต้นหยังพี่น้องเอ้ย ลักษณะของทางเดินนะคะก็จะเป็นไม้ยกขึ้นมา อันนี้คือต้นมะเดื่อใหญ่นะคะ อันมาสามคนหลงไปหนึ่งพี่น้องไปหาเพื่อนก่อน นี่ละจ้าต้นมะเดื่อใหญ่
เข้าไปได้ดิ ไปนั่งอยู่ตรงนั้นน้องมิ้นไปนั่งอยู่ตรงนั้น ตอนนี้เขาไม่ให้เข้าแล้ว
เพื่อนเพิ่นอ้อมหากไว้
เออเขาไม่ให้เข้า
จะเข้าไปไหว้ทางพุ่นอีกเนาะ จุดที่สองจ้า
อะไร
จุดที่สองต้นมะเดื่อนะคะ วางคำหมากให้ปู่ย่านะจ๊ะ จุดนี้คือโต๊ะที่สองของต้นมะเดื่อใหญ่นะคะ ก็จะมีคำอธิษฐานในเฮา ท่องตามนะพี่น้องนะ นี่ละจ้ะ สาวอยู่ทางพุ่นละจ้ะ เป็นผ้าเบิ่งอ้อมๆ ทางนี้เขาบ่ดีต้องยืนไหว้เอา คำบูชาก็สิโดนแล้วเด้อจ้ะทางที่ เดี๋ยวจะไว้ซูมให้เบิ่ง เดี๋ยวพาไป อันนี้คือต้นมะเดื่อใหญ่เห็นได้จ้ะหมากเดื่อเห็นไหม ผลเดื่อ
หนูหนูหนู
อืม
มันสีสูงเหรอ
โอ้ สี่ยังสูง
หนูเห็นอะไรลูก
สะพาน ต้นมะเดื่อนะพี่น้อง ถ่ายมาให้เบิ่งเดี๋ยวพาไปตรงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อีกจุดหนึ่งนะ เบิ่งเอาเด้อจ้าผู้ใดเห็นตัวใดก็ซื้อเอาเด้อ มาดูนี่ เห็นไหม เห็นไหมจ๊ะ
เห็นเป็นอะไร 90
นี่ไง เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ต้นเดือเขาเจ้า <laughs> พี่นาเห็นแล้วนะ แต่พี่ภูยังไม่เห็นเดี๋ยวเจ๊อ๋อยกำลังหากันเด้อ
ไปแล้ว หาน้ำต้นไม้
ใช่ เพิ่นบอกให้หาน้ำต้นไม้แหม
หาตามต้นไม้
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ก็พยายามอยู่ พยายามจะถ่ายให้เบิ่ง เบิ่งเอาเด้อจ้า ทางนี้ก็บ่รู้ดอกแต่เพิ่นบอกว่าหาน้ำต้นบักเดือว่าซั่น ก่อนเข้ามาเจ๊อ๋อยก็เลยถ่ายให้เบิ่ง เป็นป่า ภายในนะคะ จะเป็นป่า เบิ่งต้นบักเดื่อใหญ่พี่น้องเบิ่งพุ้นน่ะ มันลงไปในน้ำ นี่ค่ะ ลักษณะ เป็นน้ำล้อมรอบ มาขอพรเด้อ ปู่ย่าเอ้ย จะเป็นทางย่าง ทางไปพู้น สองข้างทางก็เป็นป่า ทางใต้ก็สิเป็นน้ำ พู้นก็เป็นบึง พุ้นน่ะ เบิ่งต้น สูงมาก สูงมากสุดๆ อันใดจะพอจะเป็นแนวทางได้ก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ลักษณะของป่า
เออ ก็
เป็นสาวชวน
ก็พันได้เนาะ
ต้นเดื่อพันกับไปต้น
ชะโนด
ต้นชะโนดเด้อพี่น้อง อันเดียว ข้างบนเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ นี่แล้วที่พันมาขึ้นมาก็จะเป็นยอดของต้นชะโนด แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นต้นเดื่อ สรุปแล้วก็คือมีต้นไม้สองต้นในต้นเดียวกัน ลงมาข้างล่าง อื้อหือ รากใหญ่มาก สองสาวพราวเสน่ห์ ไป เดินต่อ ยังเหลืออีกจุดหนึ่งนะ จะไปจุดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พี่น้อง ย่างไปขนลุกไปล่ะพี่น้อง <laughs> ขนลุกตั้งแต่เข้ามาบริเวณวัดละ ตั้งแต่เหยียบแผ่นดินละพี่น้อง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เห็นไหม ทางไปเฮาจะไปนะคะ วันนี้โอกาสดีพี่น้อง จะพามาเบิ่ง เปิดประสบการณ์มาเที่ยวนำกัน ตามมา ตามมา ใช้เวลาเดินทางเกือบ 4 ชั่วโมง เพราะว่าแวะทุกที่พี่น้อง แวะทุกหม่อง โอ้ย มาเร็วมาเร็ว สวยไหม ธรรมชาติมากเลย ตัวนี้เขาเรียกอะไรคือมีน้ำหล่อเลี้ยงตลอด เป็นทางเดินธรรมชาติล่ะพี่น้องนี้เรามาถึงแล้วบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ มาจ้ามาแล้วถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เอามาเบิ่งกัน เป็นให้ออกทางที่นี่ มาเข้ามา โอ้มีการตั้งเหรียญ เขาต้องหาเหรียญมาตั้งกัน เป็นเรื่องที่ท้าทายมากทุกคน โอ้บางคนก็โยนลงไป มาจ้ะมาดูเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ตั้งเหรียญ เราก็ตั้งจิตอธิษฐาน มาตั้งเหรียญกัน หาเหลี่ยมได้บ่ล่ะพี่น้อง
หาเหรียญ
เจ๊อ๋อย หอยใหญ่ก็ตั้งจิตอธิษฐานล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเนาะเฮา นี่ล่ะจ้ะ เพื่อนสาวตั้งเหรียญ หาเพื่อนสาวไปหาหม้องตั้งเหรียญ ทางนี้ตั้งแบงค์นำ <laughs> เด็กน้อยเด็กน้อย นี่ล่ะค่ะ เพิ่นสองสาวสิตั้งเหรียญได้บ่ เขาตั้งแล้ว เร็วๆทำ ตั้งจิตอธิษฐานเพื่อน โอ้สมาธิตั้งปัจจัยว่าซั่นพี่น้อง ความพยายามของนาง
โอ้ความคนนั่งเลยเมื่อยเลยเหรอ
อันนี้คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ พี่น้องสมัยเจ๊อ๋อยหอยใหญ่มาสิบ่ ก็บ่เคยเห็นเพิ่นตั้งเหรียญเด้ก็เลยมาเห็นก็เลยเบิ่งได้ยังคะอุ้ยเก่งเพื่อนสาวตั้งได้แล้วเห็นนะ โอ้ยผลงานนางอ่ะตั้งจิตอธิษฐานเอาเพื่อน
อธิษฐานแล้ว
อธิษฐานเอา ปู่ย่าเอ้ยมื้อนี้มื้อดีลูกได้มาขอพรนะคะ อำนวยอวยพรให้ลูกเฮ็ดหยังก็ให้ลูกประสบผลสำเร็จนะคะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเด้อปู่ย่า นี่ล่ะจ้ะทุกคนก็สิมาเซาเมื่อยตรงจุดนี้จ้ะ จ้ะ เบิ่งจ้ะเบิ่งถ่ายให้เบิ่งอุ๊ยเห็นบ่จ้ะทางพู้นเห็นบ่ เห็นกระรอกบ่โอ้น่ะ น่ะกระรอก เห็นบ่จ้ะ โอ้เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ถ่ายมาเบิ่งให้เบิ่ง กระรอกสองตัว นั่นน่ะเห็นบ่เห็นบ่ จ้ะ ความเป็นธรรมชาติเนาะพี่น้อง อีกตัวนึงยังเสื่องอยู่นั่นเด้นั่นเด้ ดุกดิกดุกดิกอยู่นั่นน่ะเห็นเด้เห็นเด้เห็นบ่ นี่กระรอก มืดจักหน่อย อยู่ในโพรงนั่นน่ะจ้ะ น่ะน่ะ นะนั่นไงนั่นไง ปล่อยเราให้เรามีชีวิตธรรมดาเถอะจ้ะ นี่จ้ะพอเราออกมาจาก บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะเราก็สิมาจุดแรกที่เรา เอาธูป ดอกไม้เอาพานมาไหว้ปู่กับย่านะคะ ก็จะเป็นวงกลม อ้ายมื้อนี้เรา ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง สาธุลูกลากลับบ้านแล้วเด้อหลวงปู่เอ้ย จ้า ตอนเรามาคนหลายพี่น้องเพิ่นก็เลยให้เข้าอยู่แต่หาข้ามขึ้นศาลนี่รูปจำลอง ปู่กับย่าอยู่ทางพุ่น นะคะทางนี้ก็แม่นเด้อจ้า นี่ ขออนุญาตนะคะ นี่จ้ะ มาชมบารมีใกล้ๆล่ะพี่น้อง ตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อพี่น้องพามาแล้ว สาธุสาธุ ช่วงนี้คนหน่อยก็เลยถ่ายมาให้เบิ่งพี่น้อง เฮาตอนเฮามาน่ะคนหลาย
น่าจะถึงช่วงพัก
ไปละนั่งไปหาตัวดีทางพุ่นละพี่น้อง อันนี้ทั้งข้างพี่น้อง ถ่ายมาให้เบิ่ง เห็นบ่จ้ะปู่ย่าอยู่ทางเทิงพู้นน่ะ จ้ะ พู้นน่ะจ้ะแต่ละค่ะปู่กับย่าอยู่ทางพู้นล่ะจ้ะ ถ่ายมาให้เบิ่งจ้ะเพิ่นบอกว่า ถ่ายเอาเด้อลางเทื่อก็ออกนำโพนนำหมู่นี้ล่ะจ้ะ ผู้เฒ่าผู้แก่ จอยก็ ถ่ายมาให้เบิ่งเบิ่งเอาเด้อจ้า เดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นภาพนิ่งให้เบิ่งอีกจ้ะ พี่น้อง มาดูกบ เห็นไหมถ่ายให้เบิ่งได้ดิ ป๊าดกบเยอะมากเลยแสดงว่าซุ่มเย็น ป๊าดพี่น้องเบิ่ง
กบไหม
พ่อแล้วว่าหยังเกาะใส่เบ็ดบ่ โอ้ยเนาะพ่ออดเอาพ่อ เรากลับแล้วแต่ก็ยังมีคนมาเยอะแยะ
เดินทางกันดีนะครับคุณเส้นนะครับ
ครับเดินทางปลอดภัยอันนี้เขาก็มาเอารองเท้าก่อนพี่น้อง
แม่ค้าลอตเตอรี่ของเรานะครับท่านใดที่พลาดโอกาสไปช่วงเช้านะครับก็มาเลยนะครับ
เดี๋ยวเขาสิพาไปเบิ่งหมองที่เพิ่นพากันมาขอพรที่ได้แล้วเพิ่นไปแก้บนกันจ้า
ขอเชิญ
ตรงซุ้มนี้นะคะ ที่เจ๊อ๋อยหอยใหญ่เคยมาก็คือผู้ใดที่ได้ ดังที่ขอพรแล้วก็สิมาจ้างนางรำรำถวายนะคะดูดารา
วันนี้ที่ก็ อีกไม่ว่าคนนะครับคงจะมี
จะอยู่แถวนี้ละจ้านี่เพิ่นก็จะพากันมา
ก็ท่านเดินทางมาเรื่อยๆนะครับส่วนตอนนี้ของเรา ทางวัดสว่างคือคำชะโนดของเราก็
นี่จะเป็นส่วนของ
ฝากให้
ในการบวงสรวงในการแก้บนนะคะ
ญาติธรรมนะครับที่อยากจะทำบุญมา
ขอพรได้แล้ว
ที่วัดสว่างของเรา
เราจะพามาดูนะ
ที่เดินทางมาทางที่นี่นะครับ
นี่จ้ะ
ได้ มาที่นี่แล้วนะครับอิ่มบุญ อิ่มท้องอีกนะครับ
นี่จ้ะนี่ จะสิมีคนพาเฮ็ดพี่น้อง
ท่านใดที่เดินทางนะครับก็จะได้อิ่มบุญอิ่มท้องด้วยนะครับ
นู่น มีจำลองปู่ย่าอยู่ทางพุ่น
ขอเชิญเลยนะครับ ท่านใดที่ใดอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพหล่อทองจำนวน 5 องค์นะครับก็
ในส่วนของพิธีก็จะมีพราหมณ์พาทำ
มีพระเถระนะครับแต่วัตถุอาจารย์อีกด้วยนะครับ
เปิดด้วยพลังมงคลจักรวาลทั่วทั้งสี่ทิศแปดทิศ10 ทิศขอความเกษมผู้มาลายหาศูนย์ประจำลูกหลานผู้ทำการสักการะขอสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยจงหาย
นี่นะคะ จะเป็นรอบเป็นรอบ นี่นะจ๊ะนี่ อันนี้ก็คือรอบต่อมา นี่เลยจ้ะ ปูยาง จะมีคนพาทำพาเฮ็ดพี่น้อง เมื่อขอพรได้แล้วก็จะมีการ แก้บนละพังบ้านเฮา เดี๋ยวพามาเบิ่งนะคะ นี่จ้ะ ของคาวของหวาน อันนี้คือยังไม่เริ่มพิธีนะคะ เดี๋ยว นี่ค่ะ เพิ่นกำลังพาเฮ็ดอยู่ หลังจากเฮ็ดเสร็จพิธีแล้วนะคะ ก็จะเป็นขันน้ำมนต์นะคะ ทุกคนก็แคปเอาเด้อจ้าผู้ใดเบิ่งแล้วนะ นี่ละจ้าก็จะเป็นอันนี้คือ สำหรับคนที่จะมารำถวายนะคะ ก็จะมีของคาวของหวานนะคะ ก็จะมีบายศรี อันนี้คือเพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดเด้อจ้ะ อันนี้คือรอเจ้าภาพ พูนอันนั้นที่ถ่ายให้เบิ่งคือเพิ่นกำลังเฮ็ดนะจ๊ะพี่น้อง เป็นรอบเป็นรอบ อันนี้กับปรำพิธีนะคะสำหรับผู้ใดที่อยากได้เหรียญ
ครับก็เรียนเชิญนะครับ
ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ท่านพี่น้องญาติธรรมนะครับที่จะมาร่วมทำบุญกับทางวัดเนาะ
ที่จะเอาไปบูชากลับบ้านแม่พี่น้อง
ครับก็เรียนเชิญเนาะ นะครับ
พามาเบิ่งเด้อจ้า มีแผ่นเงินแผ่นทองนะคะ มีหลวงปู่หลวงย่า ตั้งอยู่ในนานี่แหละจ้ะนี่พ่อกับแม่
เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
แต่ทางนั้นก็
นะครับ
ส่วนพิธีการ
ส่วนให้ท่านเฮ็ดจังสั้นเขาเมืองกะลูก็ให้รู้ตาม
จ้ะเขาเสร็จพิธีละ
หลักเพณีชุมชนเพิ่นเป็นจังได้ก็เฮ็ดจังสั้นนะครับเนาะเฮ็ดให้มันเป็นไปนำกัน
โอ้
นะครับ
ทางนี้ค่ะไปเฮ็ดบุญมาแล้วเสียงโซกก็จะมีสองฝั่งเลยพี่น้อง
บ่ว่าเป็นการจัดระเบียบร้านค้าร้านขาย
มันก็สิห้องเฮา
นะครับเนาะ
พูดน่ะ
เชิญครับเด้อ
แต่ว่าเพื่อนสาวสัญญาไว้ว่าจะมา
มาร่วมเฮ็ดบุญมาครับมานะครับว่าเทียนพรรษาให้บุญกับทางวัด
เอาโชคเอาลาภกับเพิ่นทางคุณ
นะครับนะผู้ใดยังบ่ได้ร่วมกิจกรรมกับทางวัดนะครับเบิ่งเห็นราศีปีเกิดนะครับเด้อเขาเกิดราศีหยังก็เลือกราศีนั่นนะครับเขียนชื่อ
อันนี้ทอดพรรษา
นามสกุลใส่ด้านหลังเหรียญแต่ท่านได้มีโอกาสได้ขึ้นทะเบียนบุญเอาไว้กับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับเนาะ
ทะเบียนบุญ
ให้เขียนชื่อใส่ด้านหลังเหรียญนะครับเลือกขึ้นมาหนึ่งเหรียญทางวัดคำชะโนดนะครับ
ห่างทางนะคะก็สิมีเสียงโศกนะคะ
ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับ
ของมือเสือคำโสด
ได้บูรณะส่งเสริมพัฒนา สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับให้เจริญรุ่งเรืองไปอีกเรื่อยๆนะครับเนาะ
เดี๋ยวพามาสาบ
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
ว่าที่เศรษฐีคนใหม่
นะครับ ร่วมกันสร้างร่วมกันพัฒนาส่งเสริมพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง วัฒนธรรม
เดี๋ยวจ้ะเสียงโศกก่อนกลับ
ต่างๆนะครับรถไอศครีมนะครับไอศครีมเรือทอง 100 คนนะครับท่านมาตั้งณจุดที่ห้ามจำหน่ายนะครับถ้าท่านเสร็จแล้วท่านลุกนะครับเคลื่อนย้ายเลย นะครับรถไอศครีมนะครับ
สนใจไหมคะ
ที่ตรงนี้ห้ามจำหน่ายสินค้านะครับแล้วก็รถเข็นไม่อยู่ด้วยนะครับ
เอาดูค่ะดู
1161 ครับ
ตอนนี้กำลังเก่งเลขอยู่ค่ะกำลังเรียนคณิตศาสตร์อยู่จ้ะเดี๋ยวค่อยจะได้รู้กันเออ
เดี๋ยวจะเฝ้าเดิน
161 3 ตัว 60 ล้านพอดี
เลขดังแต่อ้าย161น่ะ
7227
อ้ายเราเป็นคนบอกเราเป็นคุณครูเนาะเราก็เป็นนักเรียนเราก็เชื่อฟังคุณครู
เนาะ
บ่ถือหลายจังไหนว่าตีห่านหลาย
มาแล้ว เราไปเฮ็ดบุญมาแล้วแล้วเราไปได้ลอตเตอรี่แล้วที่สำคัญเจ๊อ๋อยกับขาดน้ำตาลตกแล้วจ้า
ไม่ได้มานานมากเลยตอนมายังดินแดงอยู่เลยตอนนี้ลาดปูนหมดแล้ว
ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมดเลยค่ะ
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never